ผมอันนี้ <laughs> แป้งเหนียวนุ่มนี่ยายข้างบ้านเผลอหยิบไปอันหนึ่งมไปมบูเขาตาย <laughs> วันนี้ต้องไปงานศพเนี่ยแต่ยุดดำมาเนี่ย <laughs> แป้งเหนียวมากนุ่มด้วย ปัญหาเกิดแค่ระดับชาติเลยแตกยังไงแพ็กเกจยิ่งทำอย่างมาตรฐานรัดแน่นไม่มีเคลื่อนเลยขนมปังอ่ะยังไงก็ไม่ลนนี่นี่นี่เึี๋วก็เดลี่คุยไม่มีล้นจอดริงเลยผมกหนุนตลอดผมซื้อตลอดซื้อตลอดจ้างหรืองใช่ไหมไม่ไม่จะได้แดกยังไงแป้งบอกว่าเหนียวนุ่มจีก้เือยิมชาตินี้จีนชาติ้าก รสชานมซะด้วยผสมส้มมั้งส้มหรือสารส้มผสมส้มกินให้ดูคำเดียวแต่ที่เหลือทิ้งยอกยอกยอกดูนะครับผมเมื่อกี้มันชิ้นยาวไหมครับโอ้ไส้นี่โผลออกมาเลยนะครับเที่ยวเหมือนพาคินเลยวะพาคินพาคินอะนึกถึงเนี่ย เลท้าลิต,นน,น,ตนนี้มันมานาวชัดๆ ahi, ถ้าละลายในปากเหมือนไม่ได้เคียวยเป็นลิกูเลยไม่กระถุนไนยอ